เอาเลยมึงจังหวะนี้แหละเปิดเลยเดี๋ยวกูตามอะไรนะการบ้านอาจารย์สมศรีอันนะช่างแม่งก่อนบวกก่อนเดี๋ยวค่อยไปล่อไอวิทย์ที่โรงเรียนเอา
เมื่อกี้กูบอกว่าให้มึงไปล้างจาน มึงจะรอให้เศษอาหารมันเน่าคาซิงก์ก่อนเหรอถึงจะเสด็จไปล้างจานได้อะฮะ แล้วก็เลิกเล่นเกมซะนะมันไร้สาระเสียเวลาชีวิตโดยใช่เหตุล้างจานเสร็จก็ไปอ่านหนังสือโตไปจะได้มีอนาคตเป็นเจ้าคนนายคนอย่างเช่นเป็นหมอเงี้ย
นี่สงสัยถ้าผมไม่พูดจริงจังเรื่องนี้กับแม่แม่ก็คงไม่ตาสว่างสักทีสินะถ้าแม่อยากจะได้เหตุผลมากขนาดนั้นล่ะก็ได้แม่ฟังนะแม่ฟังเรื่องที่ผมจะเล่าซะนะแม่ทางหูฟังดีๆนะจ๊ะแม่จ๊ะ เรื่องราวของไอ้แต้มที่ไปล้างจานแล้วตั้งใจเรียนกับบ้าเกม แม่ลองคิดดูนะผมไม่ชอบล้างจานและถ้าเด็กถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบแล้วก็ผมก็จะเศร้าและพอผมเศร้าแถมยังต้องไปอ่านหนังสือต่อด้วยอารมณ์เศร้านั้นอีกผมก็จะเศร้าขึ้นไปอีกพอรู้ตัวอีกทีผมก็ไม่รู้จักกับความสุขอีกต่อไปพอคนรอบข้างเห็นหน้าเศร้าๆของผมก็ไม่มีใครคิดอยากจะมาคุยกับผมแถมยังโดนไอ้พวกเด็กเกเรหลังห้องบูลลี่อีกต่างหาก
เอ้ยอย่าไปคุยกับมันหน้ามันเศร้าอย่าไปคุยกับมันหน้ามันเศร้าอ่ะไม่ชอบ
เฮ้ยไอ้เนิร์ดเอาการบ้านอาจารย์สมศรีมาลอกหน่อยเด้ฮะ
ไม่ได้นะคือแม่เราบอกว่าถ้าลอกการบ้านเพื่อนจะไม่ได้โตมาเป็นคนแต่จะโตมาเป็นควายอะ
โอ้โห
หลังจากเหตุการณ์นั้นไปทำให้ผมเสียชีวิตที่มีความสุขในวัยเด็กไปตลอดกาลการนานแต่ถึงอย่างนั้นผมก็กัดฟันจนเรียนจบได้เป็นหมอตามที่แม่คาดหวังไว้ฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหมล่ะแต่การเป็นหมอนั้นจะต้องเจอผู้ป่วยเป็นล้านล้านชีวิตแต่มันก็ต้องมีสักครั้งแหละที่ตรวจผิดไปบ้าง
ลูกกูแค่อาหารเป็นพิษมึงจะพาไปผ่าตัดสมองทำไมมึงบ้าเหรอลูกกูตายเพราะมึงอ่ะไอหมอกาก
การวินิจฉัยก็ต้องมีผิดพลาดกันได้คือผมขอโทษนะ
อ้าวแล้วลูกกูจะฟื้นไหม
หลังจากนั้นผมก็คงติดคุกหมดอนาคตเพราะทำคนไข้ตายพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมล่ะแม่ว่าข้อเสียมันมากมายก่ายกองแค่ไหนคราวนี้เรามาฟังเรื่องราวของการเป็นเกมเมอร์ของผมบ้าง แน่นอนเลยอย่างแรกเลยนะผมมีความสุขแน่นอนครับผมคราวนี้แหละพอไปโรงเรียนก็มีเพื่อนมากมายก่ายกองเพราะแต่ละคนนี่ก็คือเล่นเกมเดียวมาด้วยกันทั้งนั้นน่ะเฮ้ยไอแว่น
ว่าไงล่ะเพื่อนรัก
มาตั้งทีมไปแข่งกัน
จัดไป
หลังจากนั้นผมก็ตั้งทีมหมั่นฝึกฝนจนสามารถไปแข่ง e-sport ชิงเงินรางวัลได้มากกว่า400ล้านบาทด้วยความกตัญญูของผมผมเลยเอาเงินมาแบ่งแม่4ล้าน แล้วแม่ก็เอาเงินไปช้อปปิ้งทุกอย่างที่แม่อยากได้เลยนะแม่คงมีความสุขมากเลยอะ เข้าใจหรือยังจ๊ะแม่จ๋าฮะถ้าแค่นี้แม่ยังคิดไม่ได้แสดงว่าแม่ไม่ค่อยจะฉลาดสักเท่าไหร่เลยนะยังไงล่ะปล่อยผมไปเล่นเกมได้ยังอะฮะ การ์ตูนบ้าอะไรเนี่ยทำไมมันตลกชะมัดเลย เดี๋ยวนะทำไมตัวกูลอยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยฮะเฮ้ย อะไรกันนะนี่แม่เองงั้นเหรอแม่รู้ไหมว่า ผมเจ็บแม่จับผมโยนทำไมเนี่ยฮะ
ดูแต่คลิปไร้สาระไม่ประเทืองปัญญางานการไม่รู้จักทำ ฉันให้เวลาแก5 นาทีเท่านั้น
5 นาที5 นาทีอะไรของแม่อะฮะ
เวลาที่ฉันให้แกไปล้างจานไง
หน่อยผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะแม่แม่ฟังนะแม่ฟังผมอึดอัดมา10 กว่าปีแล้วนะจ๊ะแม่จ๋าทำไมอะทำไม ข้าวก็กินด้วยกันแท้ๆแต่ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวที่ต้องล้างจานอยู่ตลอดด้วยอะมันไม่แฟร์เลยนะผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วผมจะไปร้องเรียนความเป็นธรรมกับประยุทธ์ นี่มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยโลกนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วนะฉันไม่ชอบเลยถ้าฉันโตขึ้นนะฉันจะเปลี่ยนระบอบประชาธิปไตยใหม่ให้หมด <laughs> อะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะ แสงนี่มันคืออะไรอ่ะฮะ
ใครกันคือผู้ที่ปลดปล่อยข้าออกมา
มึงคือใครแล้วมาทำไมแล้วนี่ต้องการอะไรอะฮะ
ท่านเองลือที่ปล่อยข้าออกมาจากบ้องแก้ววิเศษเพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะให้พรท่าน3 หลุม
มันต้องพร3 ข้อไม่ใช่เหรอ พร3 ข้องั้นเหรอนะนี่มันยังกับการ์ตูนเรื่องมู่หลานเลยนี่หว่า
เรื่องอลาดินเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถขอให้แม่ล้างจานแทนเราได้เลยนี่ฝ่าล้างจานเสร็จก็ไปกรอกน้ำให้ด้วยนะจ๊ะแม่
จ้าลูก
<laughs> ทีนี้เราก็จะได้เล่นเกมดูการ์ตูนได้อย่างเต็ม steam เลยล่ะ <laughs> เอาล่ะพรข้อแรกของฉันก็คือขอฉันคิดอีกแป๊บหนึ่งนะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้พรมันขอได้แค่3 ข้อเท่านั้นเราต้องใช้สมองไตร่ตรองคิดให้ดีและถี่ถ้วนเอาจริงๆตอนนี้มีเกมที่อยากซื้อเต็มไปหมดเลยนี่หว่าหรือจะขอเอาเกมเยอะๆดีนะ ขอผมคิดอีกสัก5 นาทีนะรอแป๊บหนึ่งจะขอทั้งทีมันต้องขออะไรที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงสิวะอะไรบ้างล่ะเช่นเป็นอมตะหรือให้บอกตอนจบของวันพีซไม่ก็ขอให้เศรษฐกิจในประเทศดีขึ้น จริงสิสมีหอนรักแรกของเราในโรงเรียน สมีหอนครับ
ค่ะ
ผมขอจุ๊บคุณนะครับ
เป็นเกียรติของปากฉันมากค่ะ ที่จะได้ถูกคุณจูจุ๊บ
สมีหอน
แต้ม
แค่คิดก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยฉันตัดสินใจแล้วเจ้ายักษ์ฉันขอคิดดีๆอย่างถี่ถ้วนอีกสักแป๊บแล้วกันนะ ทำไมสมองเราถึงได้อับปรีขนาดนี้ความรักมันควรจะได้มาเพราะเขาชอบในตัวเราไม่ใช่หรือไงวะจริงสิเงินยังไงล่ะถ้ามีเงินก็ได้ทุกอย่างจ้างคนมาล้างจานเกมต่างๆนั้นนะสาวสวยเยอะๆโอ้โหสุดยอดชีวิต
ข้าบันดาลพรให้ท่านครบ3ข้อแล้วนะข้าจะไปแล้วนะ
ฮะจะบ้ากะละมังนี่ฉันยังไม่ได้ขอพรอะไรสักข้อเลยนะมึงบ้าปะเนี่ย
ข้อแรกขอคิดแป๊บหนึ่งข้อ2ขอ5นาทีข้อ3ขอคิดดีๆอย่างถี่ถ้วนข้าก็ให้ครบแล้วไงข้าไปละลาก่อย
แม่งเอ๋ยมึงแม่งกวนตีนไอ้ยักษ์
จะแค่ล้างจานแค่นี้ยังทำไม่ได้งั้นเหรอบอกให้ล้างจานแต่เสือกขว้างจานจนแตกเศษแก้วกระจายเต็มพื้นหมดเลยสุดท้ายใครกวาด
เสียวสันหลังขึ้นมา แม่จ๋า
กูไง
แม่
ลูกจ๋าเป็นอะไรจ้าลูกเปิดประตูมาเล่าให้แม่ฟังหน่อย
ผมไม่เป็นไรครับแม่ผมโอเค
เอ๊ะอะไรของลูกคนนี้เนี่ยกลับมาก็ร้องไห้ฟูมฟายกับแม่มันตายอ่ะ
นามันเป็นปัญหาของเด็กผู้ชายนะที่รักจ๋า
หืมคุณพูดอย่างกับรู้เรื่องอะไรมาอย่างนั้นแหละ
ฮ่าฮ่าเธอรู้จักเกมการ์ดที่มันแถมมากับขนมหลอกเด็กซองละ5 บาทที่เขากำลังฮิตฮิตกันตอนนี้หรือเปล่าล่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกเราอ่ะฮึไม่เข้าใจ
คือว่าอะนะเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วผมบังเอิญเดินผ่านไปเห็นตาหนูลูกเราที่สวนสาธารณะกำลังหัวเราะล่าอย่างมีความสุขนะสิในที่สุดฉันก็ได้การ์ด SSR รูปน้องชังเปอร์ใบสีทองนี่สักทีว้า หามาตั้งนาน
โอ้โหได้ไพ่โคตรดีเลยนะแกน่ะ
พวกมึงมัน นักล่าการ์ดในตำนาน ว่ากันว่าแต่ก่อนมันผอมมากแต่เพราะมันกินขนมหลอกเด็กที่แจกการ์ดไปเยอะจัดๆจากน้ำหนัก32กลายเป็น102ภายในเวลาไม่ถึงเดือน
โอ้โหพอดีเลยฉันเพิ่งได้ SSR มา3ใบเหมือนกันแต่ยังไม่มีใบน้องช่างปือ มาต่อไพ่เดิมพันกันเถอะถ้าแกชนะฉันได้ฉันให้3ใบนี้ไปเลย โอ้แต่ถ้าแกแพ้แกต้องมอบการ์ดใบนั้นมาให้ฉัน
เฮ้อกูตะเกียดการโดนท้าชะมัดเพราะถ้าโดนท้ามามันก็ต้องจัดไปไอ้สัตว์ แล้วลูกของเราก็เสียการ์ดดีๆทั้งหมดไปปล่อยลูกอยู่คนเดียวสักพักเดี๋ยวก็หายเองแหละ
มันอยู่ไหน
เฮ้ออะไรใครอยู่ไหนฮะ
ไอ้นักล่าการ์ดในตำนานนั่นน่ะมันอยู่ที่ไหน
ก็พอออกจากบ้านใช่ไหมก็เลี้ยวซ้ายเจอแยกก็ไม่ต้องเลี้ยวนะตรงไปเจอป้อมยามก็เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานลอยลงมาเลี้ยวขวาเดินต่อไปอีก200 เมตรก็เจอเลยอ่ะ ฮะว่าแต่คุณจะไปไหนกันนะ
เดี๋ยวฉันกลับมา
2 ชั่วโมงต่อมา แม่จ๋าลูกมาแล้วจ้ะลูกหิวข้าวชะมัดเลยอะปะโถเอ้ย เอ๊ะ น่ะนี่มัน การ์ด SSR สีทองน้องชังเปอร์ทำไมมาอยู่นี่ได้กันนะแถมยังเปื้อนเลือดอีกด้วยอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นกัน เฮ้อ มา แม่ จ๋า หรือว่าแม่ไปต่อสู้กับพวกนั้นแล้วชิงการ์ด SSR นี่กลับมาให้เรางั้นเหรอโอ้
นั่นมันของสำคัญของเอ็งไม่ใช่หรือไงไอ้ลูกชายรักษามันให้ดีๆหน่อยเซ
มา แม่จ๋า ซึ้ง นะบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีสองแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข
อีกลับบ้านครั้งนี้นี่มันน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะ แหมก็ก่อนออกจากบ้านลูกชายเราอุตส่าห์พูดแบบนั้นนี่เนาะนานๆจะพูดอย่างนั้นที
แม่จ๋าวันนี้ผมอยากกินพะแนงไก่อ่ะ
ได้สิได้สิแต่ลูกต้องสัญญาก่อนว่าจะเก็บบ้านและล้างจานให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ
ว้าฮะได้สิจ้าแม่ผมจะเก็บบ้านให้สะอาดเนอะ
ลูกฉันเป็นเด็กดีถ่ายรูปอัพโชว์ใน Facebook ดีกว่า ลูกจ๋าแม่กลับมาแล้วเหนื่อยไหมเดี๋ยวแม่ทำพะแนงไก่ให้กินนะ
โอ้ หนานี้ นี่มันเหมือนกับตอนก่อนเราออกจากบ้านเลย จาน ก็ยังอยู่ในสภาพเดิม น้อยไม่ต้องแดกมันละพะแนงไก่อะ แกไปมุดหัวหลบอยู่ที่ไหนนะไอ้ลูกช่วยหัวคาย ไหนมึงบอกว่าจะเก็บบ้านล้างจานให้แม่ไงฮะผู้ชายไม่รักษาคำพูดย่อมไม่ใช่ลูกผู้ชาย
แม่จ๋า คือผมขอโทษนะจ๊ะแม่วันนี้ผมลุกขึ้นไม่ไหวจริงๆอ่ะ แม่ช่วยไปล้างจานแทนผมทีนะ
หมอ หมอคะลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกคุณไม่ได้เป็นอะไรเลยครับเสียเวลาหมอมากๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่จริงนะ
งั้นหมอขอตัวกลับก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรนะลูกช่างหมอมันลูกนอนพักผ่อนเยอะๆนะกินยาสักเม็ดสองเม็ดเดี๋ยวก็หายแล้วเชื่อแม่แม่เรียนมา
มาแม่จ๋าโคตรซึ้ง
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างล่ะลูกดีขึ้นบ้างหรือยัง
ยังเลยจ้ะแม่ผมยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่เลยฮะ
เอ๋มันเป็นยังไงอะฮะลูกรู้สึกอะไรอยู่ล่ะปวดตรงไหนบ้างหรือเปล่าแม่เป็นห่วงลูกมากๆเลยนะกินยาเพิ่มอีกเม็ดไหม
ผมรู้สึกขี้เกียจไปหมดเลยอะแม่ไม่อยากลุกไปล้างจานเลยอะอยากจะนอนโง่ๆอยู่อย่างนี้สัก 2-3 วันน่ะ ได้ปะ
งั้นมึงนอนให้เต็มที่เลยนะแม่เป็นห่วง
แม่จ๋าหนูเรียนจบแล้วนะได้เกียรตินิยมอันดับ8ซะด้วยแหละฮิ
โอ้ลูกแม่ลูกคือสุดยอดแห่งความภาคภูมิใจของวงตระกูลมีแต้มของพวกเราลูกแม่เก่งสุดๆวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
เอาเป็นพะแนงไก่ครับเออเหอะลูกเด็กข้างบ้านนี่มันเก่งจริงๆให้ตายเถอะ แล้วพอลองมาย้อนดูลูกตัวเองนี่กะอีกแค่เข้ามหาลัยยังไม่มีปัญญาอกอีแป้นคนเป็นแม่แทบจะแตกอ่ะ เฮ้ยไอ้ลูกชายหัดเรียนให้เก่งเหมือนลูกข้างบ้านหน่อยได้ไหมฮะแม่จำได้นะว่าตอนที่คลอดลูกออกมาลูกออกมาเป็นคนนะไม่ใช่ออกมาเป็นควายทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างช่วยทำอะไรให้แม่ภูมิใจหน่อยสักเรื่องได้ไหมฮะ
รอกูโตก่อนนะแม่นะ
แม่จ๋าผมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการด้วยแหละเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ลูกแม่เก่งจังเลยวันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษล่ะเดี๋ยวแม่พาไปฉลอง
ชะอมไข่กับไก่ทอดครับอุบะลูกคนข้างบ้านนี่ top form จริงๆเลยเผลอแป๊บเดียวได้เลื่อนตำแหน่งแล้วดูสิเฮ้ยพอมาดูลูกเราแค่สอบเข้าม.1ยังไม่มีปัญญาให้ตายเถอะโอ้เซ็งเฮ้ยไอ้ลูกชายหน้าที่มึงมีอย่างเดียวคือเรียนหนังสือมันจะไปยากเย็นอะไรกันนักกันหนาวะฮะแค่ทำให้ดียังทำไม่ได้งั้นเหรออย่างน้อยมึงก็ช่วยเก่งให้ได้ครึ่งหนึ่งของลูกชายป้าข้างบ้านหน่อยเหอะวะเฮ้ย
แต่ว่านะแม่จ๋า
แต่อะไร
คือข้างบ้านเราเนี่ยนะมันเป็นบ้านร้างไม่ใช่เหรอครับ
อะไรนะ เฮ้ยแม่จ๋าหนูไปเล่นกล้ามมากล้ามใหญ่ไหมจ๋า
โอ้ใหญ่มากเลยลูกแม่ภูมิใจในกล้ามลูกเหลือเกินป่าเดี๋ยวแม่จะพาไปฉลองกล้ามใหม่อยากกินอะไรล่ะ
อกไก่ผัดพริกแห้งครับ โอ้โหลูกเด็กข้างบ้านนี่กล้ามใหญ่ชิบหายเลยให้ตายเถอะนี่มันบ้าไปแล้วแล้วพอตัดภาพมาดูลูกของเรา
แม่จ๋าหนูอยากกินหมูกรอบอ่ะ
กูละปวดใจจริงๆเฮ้ยฉันเองก็อยากมีลูกหุ่นเดอะล็อกเหมือนกันนะในฐานะแม่คงต้องสั่งสอนลูกบ้างแล้วล่ะเฮ้ยไอ้ลูกชายกำลังกายน่ะออกซะบ้างไม่ใช่กินนอนอืดอยู่แต่กับบ้านทุกวันจนตอนนี้อ้วนจะกลายเป็นฮิปโปโปเตมัสอยู่แล้วเนี่ยไม่อย่างนั้นแม่จะไปหักก้านมะยมที่หน้าบ้านมาตีตูดแกเฮ้อเข้าใจไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอจ้าตัวเองฮะ
ฮะคุณมานี่ก็ดีแล้ว คุณดูสิไอแว่นลูกเราไม่รักตัวเองเลยปล่อยให้ตัวเองอ้วนจนจะตายห่าอยู่แล้ว
เอ๊ะแต่เรายังไม่เคยมีลูกด้วยกันสักคนเลยนะเตง
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮะแต่ว่า นี่เรายังไม่เคยมีเมียเลยนี่หว่า